คู่บุญมองทางเดียวกันแต่แรก ขนานรอยเท้าไม่แยกกันไปจนปลาย คู่บุญคือคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข ชะตาดั้งเดิมกำหนดให้มีปัจจัยทางความสุข และมีใจใหม่ใจนี้กำหนดให้ร่วมเดินไปในทิศที่เป็นสุข จูงมือกันเดินไปในทิศที่พระอาทิตย์ขึ้น เห็นอีกฝ่ายเป็นทุกข์ก็ไม่นิ่งนอนใจ เมื่ออยากให้อีกฝ่ายหายทุกข์ก็คือได้เป็นสุขเพิ่มไปด้วยกัน ถามใจอยากให้อีกฝ่ายเป็นสุขเพราะเรา นั่นคือสัญญาณความเป็นคู่บุญจากฝั่งเรา ดูใจอีกฝ่ายมีแต่พยายามทำดีกับเรา อยากให้เราเป็นสุข นั่นคือสัญญาณความเป็นคู่บุญจากฝั่งเขา เรียบง่าย ไม่มีอะไรซับซ้อนไปกว่านี้ อะไรอะไรล้วนมาจากใจ ไม่มีอะไรสายไป ไม่มีอะไรช้าเกิน ขอแค่รู้ว่าก็เริ่มก้าวแรกกันที่ใจตัวเอง ความเข้ากันได้กับคู่ชีวิตนี่แหละ คือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับลูก ความสำคัญอันดับหนึ่งของคู่ที่จะอยู่กับเราได้ตลอดไป คือความพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองร่วมไปกับเรา สิ่งที่คนเราหวงแหนที่สุดในชีวิต คือความเป็นตัวของตัวเอง ดังนั้น การที่คนคนหนึ่งพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตนร่วมไปกับเรา ย่อมสะท้อนว่าความรักของคนคนนั้นมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนชีวิตเดี่ยวให้เป็นชีวิตคู่ที่ดีขึ้นได้ แนวโน้มที่จะอยู่ร่วมกันได้ตลอดรอดฝั่งก็มีมาก อันดับที่สอง คือความพร้อมที่จะให้เวลาแก่ครอบครัว ซึ่งหมายถึงความพร้อมที่จะให้เวลาทั้งกับเราและกับลูก คือเป็นผู้ที่มีความเต็มใจที่จะให้เวลาและเลี้ยงดูลูก รวมถึงต้องพร้อมที่จะปรับตัวไปกับเราด้วย ไม่ใช่ให้ความสำคัญกับลูกอย่างเดียว ความเข้ากันได้กับคู่ชีวิตนี่แหละ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับลูก ส่วนวิธีที่เราจะเป็นผู้นำในการที่จะสร้างครอบครัวและรักษาความเป็นครอบครัวไว้ได้ตลอดรอดฝั่ง โดยไม่คิดแต่จะแยกทางกันไปให้พ้นหน้านั้น เราจะต้องสร้างฉันทะผ่านมุมมองใหม่ว่า แม้เราต้องทนหรือเปลี่ยนแปลงตนเองไปกับเขาหรือเธอ ก็เพราะเรามีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่จะสร้างครอบครัวที่จะก้าวไปด้วยกัน เพื่อที่จะช่วยกันเลี้ยงดูให้ลูกน้อยโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพให้โลกนี้ดีขึ้น ซึ่งเมื่อทำได้สำเร็จก็จะทำให้ชีวิตที่เหลือของเรามีความสุข ความภูมิใจ